นี่ค่ะ แมงดาไข่ค่ะ
จับมาไว้ลูกค้า
เพิ่นอยากไข่แห้งหลาย ไข่คากะละมังเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าสิมาเอาค่ะ ก็เลยเอาขึ้นมารอไว้ นี่นะคะ ลักษณะการวางไข่ของเพิ่นนะคะ เพิ่นสิถอยหลัง ไข่เรียงออกไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะการวางไข่ของแมงดานะคะ เพิ่นจะไข่ถอยหลังออกไปเรื่อยๆนะคะ อั้นไว้บ่อยู่แล้วค่ะ ไข่ก่อนแล้วค่ะ ไข่ในกะละมังก่อนแล้ว
หายากไหม ว่าสิหางานใหม่ใส่
ลูกค้าผู้นี้โชคดีเลยค่ะ ยกกะละมังไปเลย
เอ้ยเดือนนะพ่อใหญ่อยู่บ้านโน้นแม่ย่อมของสูงเอาเงินไว้สามพันห้าเดือนใส่เงินทำไม
อันนี้ลูกค้าจองไว้แล้วค่ะ
กันกันให้ให้
เพิ่นกลับไปเอาเอ้ยกลับไปเฮ็ดบ่อเฮ็ดฟาร์มนะคะ
ไปให้ค่าหลอดรถ
ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็จั่งมาเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ ระหว่างนี้เราก็เลี้ยงรอขุนรอไว้ให้นะคะ
ค่ารอรถ
ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยเพิ่นนัดรับมื้อนี้นะคะ ก็เลยเอาขึ้นมารอไว้นะคะ
เออเพิ่น
ก็เลยอั้นบ่อยู่